ใบแรกได้ไพ่แปดถ้วยแหมพอบอกแปดบาทปั๊บได้ไพ่เลขแปดพอดีเลยชาวราศีเมษ นะครับ แปดนี่แปลว่าเบื่อแปดใบนี้แปดถ้วยแปลว่าเซ็งเบื่อคน เออเบื่อคนรอบๆ อืมบรรยากาศน่าเบื่อหน่าย มันเหมือนเดิมอีกแล้ว อะไรก็ตามที่มันทำมันเคยทำให้เราไม่สบายใจมันจะวนกลับมาอีกแต่ไพ่ใบนี้เป็นเบื่อไม่นานเบื่อเบื่ออยากอยาก ถ้าจะไปวัด ไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลไปทำบุญไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไปพักผ่อนไปหาของอร่อยกินตามที่เขารีวิวไว้ ทั้งในและต่างประเทศต่างจังหวัดไปได้ช่วงนี้นะ นะครับ บางทีก็บางคนก็จะรู้สึกชอบธรรมชาติมากเป็นพิเศษ นะครับ เด็กถือไม้เท้าอ้าวไพ่ราชินีถือเหรียญอยู่ในอนาคตชาวราศีเมษไม่ขี้เหร่นะสี่ดาบ นะ ถ้าอยู่กับบ้านอยู่ตลอดนี่ ไปไหนมาไหนบ้างก็ดีแต่ถ้าไปอยู่บ่อยๆแล้วสัปดาห์นี้ก็เช่นเคยชีพจรลงเท้าครับท่านนะครับโอ้โหการงานเด่นมากๆเลยนะครับหลายคนที่ กำลังรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้สูงนะครับ รองานได้งานรอขั้นได้ขั้น ลูกค้า ประจำอย่าทิ้งนะ ลูกค้าใหม่จะเพิ่มขึ้นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่รีรีวิวของลูกค้าประจำ นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ผู้ประสานสิบทิศ Temperance หมายหมายถึงการเจรจาเรื่องงานเรื่องเงินหรือตกลงผลประโยชน์มีโอกาสประสบผลสำเร็จรวมถึงการเลื่อนขั้นการพัฒนาตนเองเพื่อก้าวไปสู่งานที่ดีขึ้นอืม สัปดาห์นี้มีผลสำเร็จในเรื่องของการหมุนเวียนเงินการงานการเจรจาและ แปดไม้เท้าแปลว่างานมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นไอเดียของคุณถ้าจิตคุณตกมาก่อน ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีความเครียดนี่ไพ่แบบนี้ นะในใจคุณกังวลหวาดกลัววิตกไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินจะทันไหมว่าจะเป็นยังไงวะสุขภาพจะเป็นยังไงแล้วแต่คุณจะ กังวลถ้าไพ่สองใบนี้ปรากฏขึ้นในตำแหน่งอนาคตทายว่าผ่านทุกช็อตครับท่าน พิมพ์เลยฉลุย ผ่านทั้งงานและเงิน นะครับ ชาวราศีเมษที่มีคนรักในเกณฑ์ในเกณฑ์ชะตาของคุณนะครับถ้ามีแฟนแล้วเนี่ยอยู่ได้กินด้วยกันแล้วเนี่ยหรือคบกันแล้วเนี่ยสัปดาห์นี้มันมีดวงห่างกัน แต่เดี๋ยวก็ได้เจอกัน ถ้าทะเลาะกันก็เคลียร์กันลงตัว อย่าน้อยใจปกติเมษไม่ค่อยน้อยใจใครแต่สัปดาห์นี้รู้สึก จิตตกหรือน้อยน้อยใจหน่อย ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพนะไพ่ ราชาดาบเนี่ยโผล่ขึ้นมาในใจเนี่ย ราชาดาบนี่จะเกี่ยวข้องกับหมอ แพทย์ นายแพทย์หมอ นะครับหรือว่าพวกทนายความพวก ราชการ พวกช่างอะไรพวกนี้ ถ้าจะไปเจรจากับคนเหล่านี้สัปดาห์นี้เจรจาได้ได้ผลดีด้วย ถ้าคุณต้องติดต่อหมอติดต่อนายช่างติดต่อทนายความอัยการติดต่อตำรวจทหารติดต่อใครเพื่อเจรจางานของคุณปัญหาของคุณให้สำเร็จยุติได้ เรื่องเงินเรื่องทองตกลงกันได้ครับสัปดาห์นี้ดีครับผม นะครับ ผ่านครับผม นะวันที่ดีคือวันที่หนึ่ง สองวันที่สามไม่เอาอย่าจิตตกอย่าคิดเรื่องเก่าอย่าเปรียบเทียบเอาเรื่องเก่ามาเปรียบเทียบเรื่องใหม่ ไม่เอา นะวันที่สี่ ห้า หกดีครับผม นะ มันเสียที่เจ้าชะตา ผิดพลาดที่เจ้าชะตา ความรักบอกแล้ว คนโสดล่ะโสดก่อนโสดก่อนจะดีมากสัปดาห์นี้ผู้คนขึ้นเยอะแยะเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครึ่งข้อนเจ็ดครึ่งข้อนสำรับเป็นไพ่บุคคล ดังนั้นมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องคนเรื่องงานเรื่องการเจรจาก็ต้องแก้ที่คน ก็ต้องพูดคุยประสานต่างๆทุกอย่างก็จะเบาลง พูดง่ายๆว่าถ้ามีสงครามชีวิต หรือมีผู้คนต่างๆออกมา ทำอะไรประท้วงหรือทำอะไรก็ตามพวกเนี้ยจะตกลงจะสรุป ลงได้ง่ายในสัปดาห์นี้และต้นเดือนกรกฎาคมนี้เป็นจังหวะที่ดีของชาวราศีเมษทั้งหลายด้วย นะครับ ก็ขอให้ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีตำแหน่งที่ดีอีกตำแหน่งหนึ่งคือตำแหน่งออฟฟิศหรือตำแหน่งบ้าน นะ แล้วก็ตำแหน่งผู้หญิงให้โชค ผู้ใหญ่ ให้งาน ให้โอกาส ให้ตำแหน่ง ให้โชคในเดือนกรกฎาคมและก็ผู้หญิงเกี่ยวพันด้วยเรื่องเงินเรื่องทอง นะ เพราะนั้นต้องพิมพ์ว่าฉลุยหรือว่าสำเร็จได้เลยสำหรับชาวราศีเมษในสัปดาห์นี้ สีแดงเป็นสีเสริมดวงชะตาเห็นสีแดงไหม เห็นแดงไหมนี่แดงนะครับ คุณอาจจะสนใจเรื่องต้นไม้ผลไม้พืชพันธุ์ต่างๆในการบำรุงร่างกายด้วยระบบธรรมชาตินะครับ แล้วก็ สีแดง สีดำเป็นสีเสริมดวง นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องระบบเลือดอาจจะต้องบำรุงเลือดหน่อยนะเลือดลมเลือดจะไปลมจะมา สื่อนำโชคก็คือเลขที่ออฟฟิศหรือเลขที่บ้าน อยากจะซื้อลอตเตอรี่สักใบสองใบก็ผู้หญิง ผู้หญิงผิวสัก ผิวประมาณสักขาวขาวเหลืองเหลืองหรือว่าค้ำนิดหนึ่งก็ได้สองสีดำแดงประมาณเนี้ยนะครับผู้หญิงที่มองดูมีอืมมันไม่เกี่ยวกับสีผิวมันเกี่ยวกับ หน้าตาที่มองดูแบบว่ามีความอิ่มเอมซะหน่อยอ่าประมาณนี้ จะจะสูงจะผอมจะอ้วนได้หมดแต่มองดูหน้าอิ่มๆหน่อย มีสง่าราศีหน่อยให้โชค เลขหน้าไพ่ นะครับคือเลขแปด สี่ หนึ่ง สาม